พี่พรเนี่ยเป็นพี่สาวคนหนึ่งนะคะที่เรารู้จักกันเมื่อหลายปีที่แล้วนะคะ แต่ในวันที่รู้จักกันนั้นเป็นวันที่แย่ที่สุดในชีวิตก็ว่าได้นะคะเพราะพี่พรก็สุขภาพแย่มากนะคะ แล้วก็มีหนี้ติดลบด้วยนะ
พี่พรนะคะเป็นบุคคลที่ Amazing มากคนหนึ่งเลยค่ะที่ทำเพื่อทีมงานนะคะทำเพื่อทุกคนทำเพื่อช่วยเหลือคนค่ะคือพี่พรเนี่ยเริ่มต้นจากติดลบก็จริงแต่ในอนาคตนะคะคือผู้หญิงคนนี้ค่ะปาล์มรับประกันได้เลยค่ะว่ายอดขายขึ้นสู่หมื่นล้านแน่นอนค่ะ
พี่พอเจ้าของแบรนด์นะครับเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมาจาก Zero to Hero อย่างแท้จริงนะครับถ้าคุณต้องการเรียนรู้วิถีชีวิต แล้วก็วิธีการในการที่จะทำยังไงให้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ ผมขอแนะนำให้คุณมาตามพี่พอเลยครับ
ครับก็ประทับใจในตัวพี่พรมากๆนะครับ แล้วก็เคารพรักเหมือนพี่สาวคนหนึ่งก็รู้สึกว่าอยากจะ มาร่วมงานในวันนี้นะครับให้ได้ ก็ขอบคุณ นพเก้าไทยแลนด์นะครับที่ให้โอกาสได้มาในวันนี้
แต่สิ่งหนึ่งพี่พรจากงานครั้งนี้พี่พรอยากจะบอกทุกคนว่า พี่พรเคยรู้สึกอะค่ะว่า วันที่เราล้มอะค่ะ วันที่พี่พรไม่เหลืออะไรเลยอะ วันที่ผู้หญิงคนหนึ่งหมดตัว วันที่ผู้หญิงคนหนึ่ง มีหนี้30 ล้าน จากผู้หญิงที่เหลือเปอร์เซ็นต์รอดแค่3%จริงๆที่แทบไม่รู้เลยว่าจะได้เลี้ยงลูกต่อหรือเปล่า แต่มายืนได้อย่างสง่างามวันนี้ค่ะ มันคุ้มมาก มันคุ้มมากค่ะที่จะเอาชีวิตหนึ่งชีวิตเนี้ยค่ะ ช่วยเหลือผู้คนต่อไป ด้วยหัวใจจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะพี่พรชนิตาแดงวิชัยนะคะเจ้าของแบรนด์นพเก้าไทยแลนด์ค่ะวันนี้พี่พรได้จัดงานนะคะเป็นงานสัมมนานะคะงานสัมมนานักธุรกิจออนไลน์สายบุญซึ่งยังไม่เคยมีที่ไหนจัดมาก่อนนะคะเพราะว่าพี่พรมองว่าเราเป็นนักขายออนไลน์นะคะเราต้องคืนอะไรกลับสู่สังคมแล้วงานนี้นะคะพี่พรได้เชิญเพชรเม็ดงามนะคะของธุรกิจออนไลน์หลากหลายสาขานะคะหลากหลายแขนงเพื่อมาให้ความรู้แบบจริงๆและแบบฟรีๆกันจริงๆในงานนี้นะคะแล้วทุกคนในงานนะคะมีความสุขสนุกสนานและได้ความรู้และได้บุญกันครบถ้วนทั่วหน้านะคะงานวันนี้นะคะเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีนะคะแล้วพี่พรหวังว่านะคะอีกไม่นานงานบุญนี้จะเกิดขึ้นอีกนะคะฝากทุกคนรอติดตามนะคะ